ก็ กราบสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ คลิปนี้ผมมารีวิวไฟรถให้ดูนะทั้งคันเลย แต่นี่จะเป็นไฟแฟลชข้างหน้านะ จะมีอยู่2ดวง ต่อเข้ากับกล่องสเต็ป ไอ้นี่เป็นไฟแบบ สปอตไลท์ครับ2ดวง มีต่ำสูงในตัว ก็ นี่จะเป็นไฟไซเรนนะ มี อันนี้จะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นรุ่นอะไร อันนี้มีสเต็ปในตัว อันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้แต่ไม่มันน่าจะช็อตมั้งใช้ได้อยู่นะใช้ได้ นี่ เป็นแดงน้ำเงินนะครับอันนี้แดงน้ำเงิน ส่วนนี้ก็กล่องเสียงครับพังไปแล้วช่างมัน ไป ปกติครับ ด้านข้างไม่มีอะไร นี่ก็ ตรงนี้มีสายวิทยุ แล้วอันนี้ก็เป็นสวิตช์ควบคุม นะ ไอตัวนี้เมนหน้าหลัง ไอ้นี้ คุมไฟทางรถเลย ส่วนนี้เป็นกล่องหลัง ไม่มีอะไรมาก ซื้อมา Lazada ก็700-800 กว่า อันนี้ก็เสา ไม่มีอะไรครับเสาวิทยุเฉยๆส่วนตัวนี้ก็เป็นไฟข้างหลัง มี1แล้วก็2ด้านท้ายมี1 2 3 4นะมีแค่นี้ครับกล่องสเต็ป ก็ เป็นของกล่องไอ้ไฟลักษณะเนี่ยครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ทั้งคันไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวเรื่อง รีวิวไฟอยู่ถ่ายให้ดู ตอนกลางวันกับตอน